สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับหรือ MrJodoi นั่นเองนะครับ ก็พบกันแล้วอีกครั้งใน MrJodoi Channel นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็เป็นวันดีมากๆวันนี้ ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าตลอดเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปที่ไหนมาบ้างนะครับยังรู้สึกสนุกมากๆ อย่างตอนต้นเดือนเนี่ย ผมก็มาที่ภูเก็ตครั้งหนึ่งจัดสัมมนานะครับ อ่า ก็มีทั้งโอกาสที่ดีได้พบในหลายมหาลัยที่ประทับใจนะครับ พอสัปดาห์ที่สอง อ่า ผมก็ไปที่เชียงใหม่นะครับ ไปสอน ซี ซี เอ็น เอ ที่เชียงใหม่นะครับ พอสัปดาห์ที่สามผมก็ไปที่เวียงจันทร์ไปฟรีสัมมนาที่เวียงจันทร์มานะครับ สัปดาห์นี้ ผมก็มา ซี ซี เอ็น เอ ที่ภูเก็ตเป็นครั้งที่สามนะครับ ทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย ผมก็จะทำผลงานเต็มที่ที่สุดนะครับ คือทุกอย่างมันเป็นไปได้นะครับ ทุกคนทำได้ ทุกคนอย่าทิ้งความฝันนะครับ อย่าทิ้งเป้าหมายนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็กำหนดเป้าหมายผมชัดเจน ต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ สู้ๆนะครับ ทุกคนมีเป้าหมายนะครับ อย่าทิ้งเป้าหมาย ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความคิดนะครับ เยี่ยมมากนะครับ